ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็ดูนะพี่น้องนะในโพธิเฮ้ย เฮ้ย ในติดเกาะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่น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 
หินรูนะฮะ หินรู
ช่วยด้วย
โอเค ผมก็ขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ
ไป กลับบ้านกัน ทางโน้นเขาคงจะเก็บของรอเราแล้วแหละ
หอยหลายนะอยู่นี่นะ
หอยหลายบอกหอยอะไรลูก ไหนดูสิ หอยเล็บมาก็มีนะพี่เค้กบอก โอ้เหมือนเจ้าอยู่หน้าผาเลยนี่ สวย
แม่
หืม
หอยเล็บหรือว่าแม่ว่า
เล็บม้า
เออหอยเล็บมา
ไปกลับบ้านกันเก้า มาเด้องูกินแขนเด้อ เรามีอ่างนะอ่างล้างหน้าส่วนตัวนะพี่น้องนะอ่างกุชชี่นะคะอย่าลืมนะ ยังไม่จบยังไม่จบ เอารถตุ๊กๆมาขนเอา ถ้ามาหน้าเละหน้าหน้าร้อนนะเนาะมันก็จะลงอาบน้ำได้นะคะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้คือมันหนาวนะไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้เลย
เคยมาตอนเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่มาถ่าย
บ่ ห้าวสมาเล่นเองเหรอ ก้าวขึ้นไปเดินสะพานใหม่หน่อยไป
เออบ่ฮักบ่
ไม่หักหรอก เจ้าก้าวจะขึ้นไปเดินบนสะพานนะคะ เป็นไง
ลุกครับ
กลับเร็ว ขาขากลับนี่เอาไงอ่ะ
ขากลับก็จูงสิ
ขึ้นไม่ไหวนะเนี่ย
ใช่
รถมานะ
ขากลับเดี๋ยวเราจะติดขึ้นลองดูให้พี่ ว่าจะไหวหรือเปล่า
ฮะ ไม่ไม่ผูกลูกไม่ผูก เฮ้ยนี่นี่ ทางลัดทางป่าละเมาะลัดไปเกาะโน้นน่ะ นายนี่ไง มาลัดป่าละเมาะสิ ไปถึงเกาะที่เจ้าติดเกาะเมื่อกี้เลยนะ ตรงนี้จะไม่มีทางน้ำไหล
อ่า
เห็นไหม
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนดีกว่า สบายเลยพี่ไม่ต้องเข็นเลยนะ
เอาลองดู
ไม่ต้องเข็นเลย
หมดแรงเอาหมดแรง
ไม่ต้องเข็นเลยเห็นไหม ยั่วล้วนๆอ่ะดันตูดหน่อย
ได้ไหมพี่น้อง โอ้ รถเราหมดแรงแล้ว โอ้ไม่มีใครดัน <laughs> น้ำตาหลีกแม่ นี่ขึ้นได้แล้วพี่น้อง เป็นไง เพื่อน ไม่พ้นเหรอไม่พ้นก็ซ้ายขานี่ มันก็ตะกระเตกกระเตกกระเตกหน่อยนะพี่น้องนะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อ ว้า เฮ้ยเจ้าก้าวเร็วๆผีหลอกนะ เร็วๆผีหลอกผีหลอก หลอกเด็กพี่น้อง ไปไหนน่ะน่ะ ทางกลับบ้านแล้วทางนี้ เร็วๆ คลิปนี้สั้นๆนะคะ เอฟ ซี พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ